นี่กันพล85เนี่ย
ได้แล้ว
โอ้โห
แล้วพี่ตาย เอ้า การ์ดมาดำผมไปไหนอ่ะ
เฮียแรงจัดแม่งตัวบั๊กชิบหาย รีวิวพ่อค้าตัวตึงแห่งกิลไอเฮียครับผม สวัสดีครับ อยู่กับช่อง MargaritA Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดของเปิดตัวละครไอตัวสะเดาตัวที่ 2 ครับผม ซึ่งตัวละครในวันนี้เนี่ยก็คือ Blacksmith หรือ BS ที่เรารู้จักกันเนี่ยแหละ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมาพร้อมกับความเดือดที่โคตรจะเดือด เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เรามาดูของสวมใส่กันก่อนเลยครับผม อ่ะของสวมใส่อย่างแรกนะครับ คือหมวกโคตร OCP ครับ คือหมวกเนี้ยแม่งดีแบบดีมากๆเลยอะเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ใส่เนี่ย สายนี้มันอาจจะไปไม่สุดทางนะครับ นั่นก็คือหมวก Fancy Phantom Mask นั่นเองครับ คุณสมบัติของหมวกนี้เนี่ยก็ Strength +1ครับ เพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพขึ้น 5 เปอร์ ลด delay skill ลง 1 เปอร์ ทุกการอัปเกรด 1 ระดับเนี่ย Max HP +100 ก็คือถ้าบวก9เนี่ยเลือด 900 นะครับ หมวกเนี้ย แล้วก็เพิ่มความแรง 15% ให้กับสกิล Memorize ครับ เมื่อแบบเราตีธรรมดา เนี่ยตีธรรมดาอย่างเงี้ย มีโอกาส 3% ที่จะออก mem นะครับ อ่ะเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยตะกี้ ซึ่งไอ้สกิล Memorize ที่โอกาสออก 3%เนี่ย จะไม่เสียเซนีครับ ก็คือเรากดตีธรรมดาเนี่ยไม่มีทางเสียเงินเลยถ้าสกิล mem ออกนะครับ ประมาณนี้ ส่วนออฟก็เป็นการคน 2-1 ครับ หมวกก็เป็นเจมินิ ต่อมาครับเป็น Dark Winger ก็ใส่เจมินิเหมือนกัน เอามา combo กัน Stone Curse นะครับ เสื้อ Arch Angeling ครับ ก็เลือดบวก 1,000 แล้วก็เมื่อ base level 100 ขึ้นไปเนี่ย เลือดบวก 30 นะครับ ทุกๆ base 1 level ก็คือถ้าใส่เนี่ยเลือดบวกตรงๆเลย 4,000 นะครับ เมื่ออัปเกรดบวก 7 เนี่ยลดความเสียหายธาตุ Holy นะ แล้วก็บวก 9 เนี่ยลด fix 0.1 ของดีสำหรับนักล่าทั้งหลายนะครับสำหรับออฟเนี่ยก็เป็น ตีคนแรงขึ้น 7 เปอร์นะครับ การ์ดเนี่ยยังไม่ได้ใส่นะครับ สำหรับปากเนี่ยก็จะเป็น Attack บวก 5 นะครับ เพิ่ม damage ระยะใกล้ 4 เปอร์ เมื่อสวมใส่กับ Arch Angeling Suit เนี่ยก็คือมันเป็น combo นะครับ เสื้อกับปาก อ่ะเมื่อสวมใส่คู่กันเนี่ย ทุกๆ base Strength 15 จะได้รับ damage ระยะใกล้ 1 เปอร์ ก็คือถ้า Strength 90 เนี่ยก็นี่เลยสูงสุด 6 เปอร์นะครับ โล่นะครับก็จะเป็นโล่กระต่าย เพิ่ม damage ทางกายภาพต่อ monster ทุกเผ่า 3 เปอร์ ไปที่บวก 9 Attack บวก 10 นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าบวก 9 เนี่ย จะตีทุกเผ่าแรงขึ้น 3 เปอร์นะครับ แล้วก็จะได้ Attack บวกอีก 10 นะสำหรับ option เนี่ยก็จะเป็น ASPD 2 นะครับ ไม่มีอะไรมาก ต่อมาครับก็จะเป็น iPick ครับ ก็เจาะเกาะยิ่งแรง เอ้ย ยิ่ง def เยอะยิ่งโดนแรงทำนองนี้ Attack บวก 25 ครับ แล้วก็ Attack บวก 6 เปอร์ คือเนื่องจากว่าไอ้มีดเล่มนี้มัน Attack ต่ำนะครับ เลยอยากได้ Off Attack มากกว่านะ เพื่อที่จะ boost damage เข้าสูตรให้มากที่สุดนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น muff นะครับ muff เลือด MDef บวก 4 นะ กันคน 22 ครับ ใช้หิน SSR Attack Lava ครับ Attack 3 4 5 บวก 12 12 2 24 12 3 36 แล้วก็ Attack รวมดีกว่า Attack รวมเนี่ยใส่ 3 เม็ดได้ 36 นะครับ แล้วก็ตีมนุษย์ทุกประเภท เอ้ย ตี monster ทุกประเภทแรงขึ้น 6 เปอร์นะครับ ถ้าใส่ 3 เม็ด แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีระยะใกล้อีก 12 เปอร์นะครับ ล้นล้น damage รองเท้านะครับ ก็เป็น Tidal Shoe รองเท้าเลือด กันคน 22 ครับ แล้วก็ใส่ SSR Medium ตีขนาดกลางแรงขึ้น 2 3 4 4 3 12 เปอร์ เวอร์จัดจัดตามนี้ครับ ไปคูณ 3 มาเอาดู ต่อมาครับเป็นประดับที่เอาไว้คู่กับ Fancy Phantom Mask นะครับ คือถ้าใครเล่นเซิร์ฟบาโฟหรือเซิร์ฟ Classic Gravity Ragnarok เนี่ย ก็จะทราบกันดีนะครับว่ามันเรียกว่าหมวก OCP ซึ่งถ้าใครเล่นอาชีพเนี้ยหรืออาชีพนั้นๆ ที่มีหมวกประเภทเนี้ย คือมันค่อนข้างจะบังคับที่จะต้องใส่อะครับ เพราะมันสุดทางจริงๆนะ อย่างหมวกเนี่ยมันเพิ่ม Memorize แบบเพิ่มจัดๆเลยอะตั้งใจเพิ่มอะไม่รู้จะสรรหายังไง เพราะถ้าใส่หมวกแล้วใส่กับประดับเรามาดูกันครับ ทุกๆ1 base level เพิ่มความแรง skill อันนี้เอซิดก็ไม่นับ เพราะว่ามันเป็นของอาชมิดนะครับ เรามาดูแถวล่าง เมื่อสวมใส่ด้วยกันกับ Fancy Phantom Mask ทุกๆการเรียนรู้ skill Memorize 2 level เพิ่ม Attack 5 Attack จะบวก 25 นะ ตรงๆเลย แล้วก็เพิ่มความแรง 5%ให้กับสกิล Memorize หมวกว่าบวกแล้วประดับก็บวกอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับประดับนะครับก็จะมีนี่เลย เขาเรียกว่าถุงมืออะไรอะสักอย่างหนึ่งอะครับ ถุงมือทอเอฟเฟกคือ VIT บวก1ครับ เลือดบวก150 max เลือด 5 เปอร์ แล้วก็กันลม 5 เปอร์ เมื่อ VIT 90 นะครับ ลดการโจมตีของ monster ขนาดกลาง 3 เปอร์ รวม player ทั้งถึกทั้งแรงนะครับ แล้วก็การ์ดใส่เป็น Alligator X นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ นี่เลือด 30,000 เลือด 30,000 นะ แล้วได้ damage ที่แบบเวอร์ขนาดเนี้ย ผมมองว่าแม่งน่าจะมีแค่ตัวสะเดาตัวเดียวอะเพราะแม่งตัว bug จริงๆเว้ยทุกคน ทีนี้เรามาดูที่ Shadow Costume กันบ้างครับ หมวกเนี่ยก็จะใส่เป็น Attack 5 เปอร์นะครับ เซตหินเนี่ยก็จะเป็นเซต BP นะครับ นี่มีหมดเลย แล้วปากนี่ก็จะเป็นเดือนเมษนะครับ All Stat 3 Attack บวก 10 ใช้ Improve 5 ได้ ส่วนเสื้อเนี่ยก็จะเป็น combo กับถุงมือนะครับเซต medium เพิ่มขนาดกลางแรงขึ้นนะครับ โล่ก็จะเป็นคาแนลเพิ่มกึ่งมนุษย์ กันกึ่งมนุษย์ combo คู่กับรองเท้า buddy นะครับทำให้ตีกึ่งมนุษย์แรงขึ้นนั่นเอง นี่ Highlight เหมือนกัน ประดับ merchant ครับ ประดับอาชีพ เพิ่ม damage ของสกิล Memonize 20 เปอร์ ทุกๆการอัปเกรด 1 ขั้น เพิ่ม damage ของสกิล Memonize ขึ้น 5 เปอร์ ก็ถ้าอันนี้บวก 10 ก็เพิ่ม 50 เปอร์ครับ แล้วก็สวมใส่คู่กันเนี่ยได้ Attack อีก 3 เปอร์นะครับ แต่อันนี้มันบวกของ Card Revolution นะ มันก็ใช้ได้อะครับ ใช้ได้ทั้ง2สกิลเลย ทีนี้มาดูกันครับว่าสกิล Memonize เนี่ยมันบวกกี่เปอร์นะ ถ้าเราใส่ครบเซต อย่างแรกเลยเนี่ยตัวหมวกนะครับ บวก 15 เปอร์ แล้วก็ใส่คู่กับประดับเนี่ย ก็จะเพิ่มอีก 5 เปอร์ ก็เป็น 20 แล้วนะ ส่วนอันนี้ก็ 50 ครับ รวมทั้งหมดเนี่ยบวกความแรงของสกิล Memonize เนี่ย 70 เปอร์ครับ โอ้ หมวกนี้แม่งได้ทั้งแบบ ได้ทั้งความถึกด้วย ได้ทั้งความแรงด้วยอ่ะ ผมว่ามันดีมากเลยนะ หมวกเนี้ย โอเคครับ มาที่ status กันบ้าง สเตตัสเนี่ยตัวนี้อัพไว้ที่ 50 นะครับสำหรับ Strength แล้วก็ AGI Vit 90 เพื่อเอามา combo กับ Gemini ครับสำหรับ combo ของ stat AGI กับ Vit 90 เนี่ยก็จะเอามาเพื่อกันใบ้นะครับ 60% แล้วก็กัน Stone Curse 100% นะ เพราะว่าใส่ 2 ใบนะครับ ต่อมาก็เป็น Dex 18 ครับ เพิ่มค่าฮิตแบบนิดๆหน่อยๆ พอกรุบกริบนะครับ ส่วนสกิลเนี่ย ตัวนี้อัพมาเป็น Memonize 10 ครับ แล้วก็นี่เลย Low Limit กดเต็ม max 3 นะครับ Casey อัพรอแล้วก็ Change Card Card Revolution แล้วก็ Power Touch ครับ อัพเต็มอีกแล้ว เมื่อกดใช้ Power Touch เนี่ย Attack บวก 5% ครับ แล้วที่อัพนี้ก็มีพวกสกิล buff ทั้งหลายแหล่นะครับ ไม่มีอะไรมาก สำหรับ Collection เนี่ย เพื่อนๆก็คงได้เห็นกันไปแล้วกับคลิปของตัวบาทสะเดานะครับ ว่ามันสุดขนาดไหนนะ นี่ไข่ L ก็ใส่ไปเกือบครบครับ สายกายภาพ มีเต่า มี เฮติ อะไรพวกนี้ แล้วก็อันนี้ที่อัพมาก็จะเป็น Symbolic นะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่หรือหมดเวลาไปแล้วอ๋อหมดอายุไปแล้ว ตอนแรกมีอยู่นะครับ แต่ว่ามันหมดไปแล้ว Symbolic ข้างบนอันนี้ก็หมดแล้ว มาที่ Flame Heart Gem ครับ Attack บวก 10 เพิ่ม damage ระยะใกล้ 5 เปอร์ แล้วต่อมาก็จะเป็น max เลือดกับ max mana บวก 1 เปอร์นะครับ นี่ครับ Blacksmith Symbolic เพิ่มความแรงของสกิล Memonize อีก 10 เปอร์ครับ รวมๆนี่ 80 เปอร์แล้วนะ สกิล Memonize อย่างเดียวเนี่ย คิดตรงๆเลยอะหลักๆก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามา test damage หินกันก่อนนะ ว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่ามัน ไม่ได้อะไรมากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยมันคือ Ice Pick นะครับ ต้องอธิบายก่อนว่าไอเสาเนี่ย def มันศูนย์นะ ซึ่งความแรงของไอปิกเพียวๆอ่ะ มันน้อยครับ เพราะ base attack เนี่ยมันอยู่ที่ 80 ถึงจะเพิ่ม attack ตรงนี้มามันก็ไม่ได้ช่วยเยอะเท่าไหร่ครับ ซึ่งคุณสมบัติเนี่ยมันก็คือธนาทอสนะครับ ยิ่ง def อีกฝั่งเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งแรงนะครับ เอาไปเข้าคำนวณสูตรนู่นนี่นั่น อ่ะ เดี๋ยวเรา ลองดูกันเลยแล้วกัน กด buff เต็มๆ ปึ๊บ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 อ๋อ ต้องกินไอ้นี่ boost damage ฮึบ อ่ะ เรามาดูที่คาร์ดก่อน 14,000 ทีนี้เรามาดูที่ mem กันครับ ปรับ 32,000 แล้วเรากดรัวๆเลย 190 นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ macro นะ กดรัวๆครับ 32,000 อาจจะเห็นว่า damage เสาเนี่ยมันเบานะครับ ซึ่งมันก็จริง เพราะว่าใส่ ice pick อยู่ มันไม่ได้ทำให้แรงเวอร์เหมือนกับอาวุธอื่น อาชีพอื่นอะไรทำนองนี้นะครับ แต่ว่าความเก่งของ BS เนี่ยมันอยู่ที่ความรัวครับ เราจะพูดถึงกันแค่ในเซิร์ฟนี้นะ ปกติ BS ในเซิร์ฟอะครับ จะเน้นที่เร็วแรงแล้วก็ถึกพอประมาณทำให้แบบไม่ได้one hit แต่ว่า damage ก็ไม่ได้แรงจ๋าอะไรขนาดนั้น ประมาณว่าถ้าตีเป็นกราฟเนี่ย ทุกอาชีพจะมีกราฟโดดไปนู่น วิก็เก่งที่ magic อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าอาชีพนี้เนี่ยมันเป็นกราฟสมดุลครับ เร็วด้วยแรงด้วย แล้วก็ถึกด้วย แต่ทุกค่าเนี่ยมันจะอยู่ที่กลางๆครับ ถ้าอยากเน้น damage จ๋ารีด damage ให้เท่ากับอาชีพอื่นอย่างชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ยมันก็ต้องลดความถึกลงครับ มันจะได้อย่างเสียอย่างนะ แต่พอ combo หมวกแฟนซีมาเนี่ย มันทำให้กราฟเนี่ยขยายใหญ่ขึ้นครับ มันจะแรงขึ้นด้วย และเลือดเยอะมากขึ้นด้วย คือแม่งดีทุกอย่างเลยอะหมวกเนี้ย อ่ะ ฝอยมาเยอะแล้ว เรามาลอง damage กับคนบ้างครับ ซึ่งเป้าหมายก็คือ PD Noctic AK47 นั่นเอง ต้องบอกเลยนะครับว่าเสกตัวนี้เนี่ยแทบจะถึกที่สุดในเซิร์ฟนี้แล้ว ไม่มีใครเอาลงอะนอกจากอาชูล่าอย่างเดียวนะครับ แถมมองบางคนก็ต่อยไม่ตายด้วยนะ อันนี้คือเรื่องจริงเลยครับ ไปหาดูในคลิปวอลได้เลยว่าไอตัวนี้เนี่ยมันถึกขนาดไหนนะครับ
85พอดีเป๊ะเสียมัฟลมออกได้ไม่ต้องใส่ทันเนล เสียส่วนมัฟเสียส่วนกันคนในส่วนมัฟไป6อ่ะ ล้นอ่ะกันคนมันล้น85
ผมกดมืดนะ
เออเพราะว่ากูไม่กูเบสิกกันเนี่ยพลาดแต่ผมลงแล้วเพราะว่า
พี่ออกแล้วเยเค
เอ้ย ไม่มีแมกนัมเหรอวะ
เซิร์ฟ
โอเค เอาอย่างเงี้ยแหละ
กูลงวอลกูไม่กดยาเลยนะเว้ยกูกดแค่เบียร์ขวดเดียวอ่ะ น้ำแรง อันนี้จริงจังละ
ไปกดอีกทีนึง
ไปเอบงเอบีกูเลิกกดไปละขี้เกียจ
เอาเลยนะพี่
เออ
ชวก
ไม่แรงสัตว์
รัวนี้มีตายปะเนี่ยพี่
แรง ไม่ตายไม่ตาย ทัน แต่เจ็บรัวเลยก็ได้ลองรัวดูก่อนค่อยๆไหวไหวว่าไหวอยู่
เชี่ย
ตาย
โอ้ย
ไม่ทันตายแต่ถ้ากินเบียร์รอดอ่ะเดี๋ยวกูลองกินเบียร์แล้วมึงรัวดู กินเบียร์ละ กูกดมืดใช่ไหมกูไม่ได้กดเสื้อธาตุอะไรเลยนะเว้ยกูเดิมๆเลย
กดมืดอยู่พี่
กินแค่เบียร์
กดมืดอยู่
อ่ะ ทันอันนี้ทันแล้วถ้ากินเบียร์ปั๊มแรงปั๊มทันชัวร์
โอ้โห ไม่มีนี่อีกทำไมไม่พกกันวะ
มึงเปิดคาฟ้ามึงมีน้ำมนต์อยู่แล้ว กูไม่มีแล้วตัวนี้โยนไปหมดแล้ว
โอ้นี่
แหมขาดตัวเองตกพันแล้ว
แอบกด
เลือดกู 28K จริงๆมันเลือดเยอะกว่านี้ได้เยอะมากเลยแต่เพราะกันคนกูล้นใช่ไหมกูไปใส่ไทดอลกับบูสครับแล้วก็บูสครับกูไปใส่เม็ดเลือด15 เปอร์แบบอีก900อ่ะเลือดกู16,000
เชี่ยอันนี้อีกทีนะ
มีแอคเปิด 40,000 40,000อ่ะถึงกูเชื่อ โอ้ย
อุ้ย
หัวของเจ็บจัด
เชี่ย นี่กันคน85เนี่ย
ได้แล้ว
โอ้โห
หยุดตาย
เอ้า การ์ดมาดำผมไปไหนอะ
เชี่ยแรงจัดแม่งตัวบักชิบหายแม่งแรงชิบหายเลยว่ะ 8,000 อะ
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
นี่ขนาดเสกนะเนี่ย
อ่ะมึงเดี๋ยวอ่ะ8,000ใช่ไหมอ่ะรอบนี้ตัวเปล่าทีเดียวกูตายเลยเลือด 18K กดเลยนี่ตัวเปล่าจำไว้เอ้า
<laughs>
มีงูนะมีงูขาวอยู่ในตัวนั้นเนี่ยมีงูขาวแต่ไม่เก็บ
โอเคครับสำหรับคลิปรีวิว BS ตัวตึงของกิวไอเฮียก็ประมาณนี้แล้วกันครับ อย่าลืมนะครับ IBS ตัวนี้มันชื่อสะเดา ถ้าเจอเนี่ยให้วิ่งหนีก่อนนะครับ อย่าไปสู้กับมันตรงๆนะ อย่าคิดว่ามันคือ BS ถ้าไม่ประชิดตัวหรือโดนดิสก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับเซิร์ฟนี้ speed ราคาถูกนะ ของขนาดนี้เนี่ยมันพุ่งเข้าดงง่ายๆได้เลย โดนที2ทีน่าจะไม่รอดแล้วครับ แต่ก็ยังว่าแหละครับ OCP อาชีพมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ OP หน่อยๆแหละ ถ้าอาชีพอื่นมาก็น่าจะ OP เหมือนกันครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นคิวของ BS ไงสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย